สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศช่วงสายๆ ก็แดดเปรี้ยงป้าง เริ่มฮ้อนอีกแล้ว เขาเจ้าว่าพายุเข้าฝนสิตก มื้อนี้แฮงก็แดดกว่าเก่า มื้อวานยังบ่ปานใดเด้ มื้อวานนี่มืดครึ้มอยู่เบิดมื้อ แต่มื้อนี้พอแดด เอาใส่ว่าไปเอาของ คือบ่ได้ของ เอา
จอกกระแลมพี่น้อง อย่ามันแตก
แม่น้องเมยได้ไปเอาของแต่เช้าพุ้น ของขาย เป็นจอกโคนไอติม ไปเอาก็บ่แม่นว่าใกล้ๆ เด้พี่น้อง ไกล อยู่แถวนี้บ่มีขาย ยาก หาหม่องซื้อก็บ่มีนี่ แต่ว่าเอาไว้ในบ่ได้ เอาไว้นอกบ่ได้ เดี๋ยวมันแตกเนาะ นี่ ไปซื้อแต่ละเทื่อกะ ได้มาจักกล่องเนี่ย ได้มาห้ากล่อง
ระวังหยาพี่น้องเอ้ย แตก
เป็นจอกโคนไอศครีม ได้มาห้ากล่อง มันบ่มีบ่ หรือว่าเอาแค่นี้
มันก็มีอยู่ ก็มีก็บ่หลาย
ขาดตลาดพร้อมเด้ บางมื้อก็ไปซื้อบ่ได้ ก็เลยมาเอามาหลายแน่ ห้ากล่องนี่เบิดไปจักพัน
2,000 2,400 พี่น้อง
2,400 บาท บ่าวหมีอยากจะบอกว่า สิ่งที่ทำนี่บ่ได้มาฟรีเด้อพี่น้อง ลงทุนทุกบาททุกสตางค์ เฮ็ดหยังก็ลงทุน เฉพาะอันนี้เนี่ย 2,400
เกลือน้ำแข็งแต่ละมื้ออีก มื้อละเท่าไรสอบพี่น้อง
นี่ใส่เกลือเฮาเบิดหรือยัง นี่
เกลือเอามา
นี่
มาเท่าละ 10
ท่านผู้ชม การทำไอติมนี่
ใส่เกลือ
มันลงทุนบ่ได้น้อยๆ เด้พี่น้องจ๋า เกลือนี่ใส่ ปั้นสามถังใส่จักถุงเนี่ย
ว้าย ถึงถุงละสองถัง สองถุงกว่า หลายแล้ว ปั้นเทื่อละสามถังเนี่ย เบิดหกเจ็ดถุง
ถุงใหญ่เนี่ย
แม่น
ปาด สอง สี่ โอ้ย อันนี้เนี่ย เจ็ดถุงเนี่ย ปั้นมื้อเดียวพี่น้องจ๋า มันใส่เกลือหลายเนาะ การปั้นไอติมเนี่ยมันใส่เกลือหลาย ตอนปั้นก็ใส่เกลือใส่น้ำแข็ง เพราะว่ามันสิทำให้แบบมันเย็นจัดเนาะ ตอนอัดก็ใส่น้ำแข็งกับเกลือ น้ำแข็งก็กระสอบละ 65 70 บาท คันบ่มีกระสอบก็ 70
75 คันบ่มีกระสอบ
75 พุ้นล่ะ ขึ้นอีกแล้วน้ำแข็งนะ
กระสอบ 10 บาท เท่ากระสอบนะ สอบละ 10 บาท คันบ่มีกระสอบ
นี่ อันนี้แตกบ่ได้ บางครั้งละซื้อมานะก็แตกมุ่นเบิด เสียหาย ต้องค่อย
เฮาก็ใส่บ่ได้
แต่ว่าเวลาซื้อเขาบ่ให้เลือกเด้ เขาสั่งมาแบบใดก็คือเอาแบบนั้น บ่สามารถคืนได้ มันแตกก็บ่สามารถคืนได้ มันลงทุนหลายอย่างพี่น้อง มื้อหนึ่งนี่เฮ็ดไอติมนี่ก็หลายพันบาท
หลายพันพี่น้อง
เออ เฉพาะแค่ซื้อนี่นะก็ยังเบิด 2,000 กว่าบาทแล้ว เกลือนี่ก็ถุงเท่าไหร่เนี่ย
เอาปากซองถุงละ 22,000
อยู่บ้านเฮา 25 วะ ถุงละ 50 บาทเกลือนี่ อันนี้คือถุงใหญ่เด้ 10 กิโล ถุงหนึ่งเนี่ย 10 กิโลเนาะ มันใส่เทื่อละนี่ เจ็ดถุงแปดถุงใหญ่เนาะพี่น้อง มันไม่ได้ง่ายการลงทุน แต่ว่ากำไรก็พอได้อยู่ เบิ่งแน่พี่น้อง อันซื้อมาน่ะมันมุ่น มันแตกจังซี่น่ะ บางทีแบบมันกระแทก มันเป็นนำรถขนส่งมาแต่ฝั่งนั่นแหละเนาะ อันนี้ของเขาเจ้ามาแต่ไทย แต่ว่าเขาเจ้าซื้อมาเขาเจ้าก็เลือกบ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาไปซื้อเขาก็บ่ให้เลือกเด้ บางทีเกาะแกะออกมาน่ะ มันแตกไปหลายแถว เป็น 10 20 มันกรอบนี่น่ะ มานี่พี่น้อง นี่ อันนี้คือมันแตกมุ่นหลาย เอามาแต่ละครั้งนะ มัน นี่มันกรอบ นั่น นี่ มันกระแทกไง มันก็แตก มันแตกอยู่ในกล่องเองนี่ ลัง เชื่อบ่ ซื้อมาห้าลังเนี่ย มันต้องมีกล่องแตกอยู่แล้ว
มีพี่น้อง มี
มีแตกอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็คืนบ่ได้ ก็คือเสียหายเนาะ
นั่นนี่
นี่ มันแตกเท่าไรถุงแล้วนี่นะ บางทีก็เอาไปให้เป็ดให้ไก่ นี่ มันใส่บ่ได้ ก็คือขาดทุนไปเนาะ แต่ว่าซื้อมาน่ะ กล่องบ่ได้ถูกๆ เด้ กล่อง อันนี้เท่าไหร่กล่องใหญ่นี่
กล่องใหญ่นี่ 520
520 บาท กล่องใหญ่นี่เป็นแก้วละ 20 แก้วละ 10 บาท เฮาขายเนาะ ถ้าเป็นอันสีเขียวนี่แก้วน้อย 5 บาท อันน้อยเท่าไหร่นะ
อันน้อยนี่
400
400 420
420 420 อันนี้ 520 มันมี 800 อันบ่
กล่องหนึ่งแม่น
อ๋อ มี 800 อัน เป็น 800 แก้วนะพี่น้องจ๋า
แก้วเป็น 100 จอก
อ๋อ แต่ว่าการซื้อของหรือว่าลงทุนนี่ก็เสี่ยงหลายอย่างอยู่ กะได้แน่ขาดทุนนำอิหยังก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
แม่นพี่น้อง บางทีมันแตกลายเฮาก็สิบ่ได้หั้นเด้
แต่ว่าก็ขายของมาเป็น 10 กว่าปีแล้ว น้ำตาลซื้อเทื่อหนึ่งกะ เพราะเฮาเฮ็ดซุมื้ออยู่แล้วไอติมนะ เวลาซื้อเทื่อหนึ่งน่ะ บ่ได้ว่าซื้อน้อยๆ คือจั่งซี้น่ะ ซื้อมาเทื่อละห้าลังเสีย ห้าลังหกลังแล้วแต่ บางเทื่อก็ขาดตลาด เฮาขายซุมื้ออยู่แล้ว
ก่อนน้ำตาลนะซื้อกิโลหนึ่งนะ 19 บาท
ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ถ้าซื้อหลายนะได้อยู่ อัน 28 27 28 ถ้าเฮาซื้อเป็นถุงนะ ถุง 30 บาท
น้ำตาล แต่มันบ่ได้ใส่น้ำตาลแดงนี่พี่น้อง มันใส่น้ำตาลทรายขาวเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องซื้อเป็นกระสอบมาน้ำตาล พวกกะทิพวกหยังก็ต้องซื้อเป็นกะทิขวดกะทิกล่อง เพราะว่ากะทิมะพร้าวสดนะมันแพงกว่า แล้วมันก็เสียเวลาเนาะ เฮาก็ปรับในการใช้ ก็ซื้อมาเป็นลังๆ อันนี้เฉพาะแค่นี้ก็เบิด 2,000 กว่าซื้อ ยังบ่ได้รวมพวก
กะทิ พวกน้ำตาล พวก
น้ำตาล พวกของใช้ มันก็ใส่หลายอย่างในการทำเนาะ หลายอย่างมันก็แพงเบิด ว่าจะเป็นอุปกรณ์การทำไอติมไอศกรีมจั่งซี้ก็บ่ได้ถูกๆ พี่น้อง ทุกอย่างแล้วก็ 4,000 5,000 ขึ้นไป แม้กระทั่งอิหยังนะ ช้อนตักไอติมอะ แนวตักไอติมนี่ ยังพันเท่าไหร่อันดีๆ น่ะ
อันดีๆ นะ 1,200 ถ้าอยู่แถว อยู่เฉพาะอยู่กรุงเทพฯ แถวเฮานี่ประมาณ 1,500
อันนี้นะพี่น้อง มันสิมีแบบหนากับแบบบาง อันแนวตักไอศกรีม อันนี้คือแบบบางนี่นะ แบบบาง
แบบบาง
แต่แบบหนานะราคา 1,200 อันนี้นะบ่ฮู้จักร้อย ซุมมันแม่ซีน้องฝากมาให้เนาะ แต่บางทีใส่แล้วมันบ่ทน มันก็ อันนี้มันตักบ่ได้
นี่ อันนี้มันสิลื่น มันสิเสียตรงนี้นี่ มันหมุนแขวมันหมุน
เออ เพราะเฮาแล้วมันบ่ดีดนั่นเด้
มันหมุนน้ำลายเลย
แพงขนาดแค่แนวตักก็ยังแบบปาไปพันกว่า อันนี้บ่ฮอดพันดอก อันบาง
บ่ฮอด
มันบางมันบ่ค่อยดีนี่ แล้วก็มีแบบน้อยแบบใหญ่เด้ หาซื้อยากในห้างยังบ่มีเนี่ย ไปมื้อนั้นอยู่โรบินสันนะ มันมีแต่แบบตักแบบคล้ายๆ คืออันช้อนเฮานะ มันบ่มีแนวดีด ก็เลยบ่เอาบางๆ หนึ่งอันนั้นนะ ก็แพงหลายร้อยอยู่เนาะ นี่แหละพี่น้อง ทุกวันนะคือลงทุนซื้อของ
ลงทุนทุกมื้อ
แต่เขาเจ้าว่าพายุสิเข้าสองมื้อนี่ มื้อวานนี่ฝนตกกับมืดฝนอยู่ มื้อนี้เลยบ่มีผู้ไปขาย พ่อใหญ่ปาดเราไปบ่
ไป
เออ
เราบ่หยุดลาวนี่ เราไปตลอด
เราไปผู้เดียว พ่อใหญ่ไข่น่ะก็หยุด ไปหาปลาแม่นบ่ พ่อน้องเมยก็หยุดมื้อนี้ แต่ว่าก็ทรงๆ ครึ้มๆ มืดๆ อยู่ แต่ว่าฝนบ่ตกเด้ นี่ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่ อันนี้ไปซื้อเอาก็ไกลไกลอยู่บ้านนาโพ
นาโพเลยหนองบัวลงไป
ร้านแถวนี้ก็บ่มีเอามาขายเด้ มันใส่หลายอย่าง ทั้งน้ำตาล ทั้งแป้งมัน ทั้งนมข้น นมจืด แล้วก็ใส่ แล้วแต่เนาะ ถ้าเป็นรสโกโก้ก็ใส่ผงโกโก้ ผงเผือก ทุเรียน แล้วแต่ ก็หลายอย่าง ซุมื้อของมันแพงหลาย มันบ่คือเก่าเนาะ แต่ว่าคนขายก็พยายามปรับเปลี่ยนให้มันแบบ เพราะว่าขายราคาเก่า ผ่านมา 10 ปี 10 กว่าปีก็ยังขาย 5 บาท 10 บาทคือเก่าอยู่ แต่ว่าของมันแพง ก็พยายามปรับเปลี่ยนเนาะ ให้แบบว่า มันถูกลง เพื่อสิได้ขายราคาเก่าจั่งซี้
แม่นพี่น้อง ต้องลดลง
อันนั้นไปให้ไก่ ตัวที่มันเสีย
ไก่จะกินคน มันคน
แกะเบิ่งนี่ก็แตกหลายเด้อนี่ แตกหลายกล่องอยู่เนาะ ตัวที่มันอยู่เทิงแล้วมัน ข้างบนแล้วมันทับกันจั่งซี้นะ มันก็แตกหลาย แต่ละกล่องอะ เป็น 10 20 พุ้นน่ะ แดด เดี๋ยวก็ครึ้มฝน แต่บ่ตกพี่น้องจ๋า เห็นยายรวยบ่พี่น้อง จักเพิ่นไปไสแต่เช้า ถามยายบุญว่าเพิ่นไปหาอันขุดแมงกินูน พายถังกับเสียมลงท่งพุ้น บ่แม่นเหย้าแดดละบ่ กำลังมา เดี๋ยวรอลุ้นว่าเพิ่นสิได้อิหยัง ส่งอันถือถังก็เบาอยู่เด้ จักได้จักโต ไปไสบ่ได้ ฮ้อนพี่น้อง คันไปละไปแต่เช้า หรือว่าไปช่วงค่ำๆ แดดฮ้อน ได้อีหยัง ฮะ
หามันกินนู่นก็มันดินแข็ง
ดินแข็ง
มา
ฝนก็บ่ตกมาเป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้ ฮ้อนสิแท้คือว่ามันกระแดด มันแข็งแข็ง
เบิ่งดูได้หยัง โจกเอาดู
โอ้ย เดี๋ยว
เอา
แมงขนูนมันแข็ง
เพิ่นขุดดินบ่ได้ เพิ่นเอาดินแข็ง
เป็นน้อยเพิ่นออก
มานั่งเห็นนะ
เออ นี่ เพื่อดินแข็งมันขุดบ่ได้ ดินมันเริ่มแห้งอีกแล้ว ฝนบ่ตกอาทิตย์กว่า สรุปไปได้หน่อไม้แทน <coughs> บุญดังไฟอันนั้นแน่ แกงหน่อไม้แล้วกิน นี่ได้อยู่ถ้วยสองถ้วยเนาะ หน่อไม้ก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง แต่ว่าดินเริ่มแห้งอีกแล้ว ฝนบ่ตก หญ้าก็เริ่มสิตายอีกแล้ว หั้งกะสีเขียวๆ แกงใส่เห็ดนางฟ้าเฮานะ เนาะ นี่ แกงใส่แมงจีนูนพร้อมนี่ คือยังบวบก็ยังบ่ อยู่ตู้ยายรุ่นพุ้น แมงจีนูนเพิ่นก็ได้บ่หลาย เพราะดินแข็ง ยากแต่น้ำฝน คันฝนตก ตกบ่อยก็คือสิบ่อึดแนวอยู่แนวกินดอกเนาะ อาหารเที่ยงมื้อนี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้เนาะ มื้อนี้เห็ดนี่พี่น้อง แต่ว่าเห็ดปลูกรอบนี้นะบ่ค่อยออก ออกกันน้อยๆ อันนี้ละคือออกหลาย แต่ปลูกรอบแรกนะออกหลายหลาย เก็บจนบ่หวาดบ่ไหว เก็บประจำ อันนี้นะปลูก ตั้งแต่ปลูกมาแล้วก็เก็บหลายเทื่อเดียว หลังจากหั่นก็ออกเทื่อละดอกสองดอก
บ่ได้เก็บคู่มื้อเลย มันบ่มี
อันนี้บ่ได้เก็บจังแม่นจักมื้อ มันตั้งบ่ออก มันเป็นนำอากาศหรือว่าเป็นนำมัน
เป็นนำเห็ด นำเชื้อ
นำเชื้อเห็ดหรือว่าเขาอิหยังจังใดเนาะ แกงก็สิได้อยู่สองถ้วยพี่น้อง ทั้งน้ำทั้งตอน คืออย่างหมากบวบอยู่เถียงยายรุ่นมีเด้ ข้อยซื้อมาตอนนั้น เพื่อเราใส่บ่เบิด คันเราบ่แกงเบิด สิแกงใส่เห็ด เห็ดก็บ่ใส่หลายดอกเนาะ ใส่หลายก็บ่แซ่บ หน่อไม้เขาเจ้าหาออกนำบ่ทัน อยู่ในเกาะเจ้าของเลย อยู่เถียงฝั่งนั่น แต่ยามนี้เขาเจ้าหา แต่ยามมันออกหลายอีหลีเขาเจ้าก็บ่ได้มาหาดอกเนาะ ไปหากินอยู่ป่า
มันอึดเลย
ยามนี้มันอึด บ่ค่อยมีหน่อไม้กิน
ปกติเขาบ่หามันได้หน่อไม้บง
ได้แล้ว
มันออกก่อน ออกก่อนหน่อไม้อันนั้น หน่อไม้อันนี้ หน่อไม้บง
เอา อยู่ตกลงละขางนะเห็นบ่
เอา เดี๋ยวสิเก็บดอก เอา ผัดไก่ไปกินแล้ว
บ่ถิ่มตัวเน่าเขาบ่กินจ้ะ
เขาบ่จักเนาะ
ฮ้อน
นั่งเลี้ยงพ่อตั้งแต่
เขาเจ้าไปเยื้องน่ะได้ แมงจีนูนน่ะไปขุดน่ะบ่ไหวดอกมัน
เมื่อคืนนี่ก็ยังได้อีกเลยเขาไปเยื้อง
ไปเยื้องได้ แต่ว่าไปขุดนี่ดินมันแข็ง ดินเริ่มแห้งแล้ว
ได้ก็เข้าไปนั่นแหละ
อากาศก็ฮ้อน
ไปกระโดดน้ำห่วยแล้วดิน
ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
ถ้าฝนตกมาอีกบัดนี้ไปพ่นน้ำม่วน มันดินอ่อนได้บัดนี้
ยังรอฝนอยู่
เอ้า แต่ฝนสิตกเลยเอ้า
เมื่อวานแฮงละมืดอยู่เบิดมื้อ ฝนยังบ่ตก เขตใดแน่พี่น้องฝนตก หลายเขตก็สิคือสิฮ้อน คือบ้านบ่าวหมีอยู่
ฮ้อนเขาเจ้า
ช่วงบ่ายๆ นี่ไปไสบ่ได้ ได้ออกข้างนอก ฮ้อน นี่แหละอาหารเที่ยง แต่ว่าพ่อน้องเหมยก็บ่ได้ไปขายไอติมมื้อนี้ ไปหาปลากับผัวยายลี ไปถังเดียวมื้อนี้ นั่นเด้ เดี๋ยวสิรอเบิ่งรถตลาด มีอิหยังมื้อนี้ โอ้ย เหลือแต่ส่ำนี่ เครื่องแกงมีบ่
บ่ เบิดเลยนะ
เบิด บางมื้อเพิ่นเครื่องแกงมี นี่แหละ ถุงละ 20 บาทท่านผู้ชม มีถั่วงอก มีขนม อันนี้จะเป็นหมากเคี้ยว ยายบ่ได้ออกมามื้อนี้ มีหนังควายเนาะ หนังเค็มอะ อิหยังแดงๆ นี่ปูนแดงบ่
แดง
ปูนแดงปูนขาวเว้ย มีปิ้งปลาไข่ มะขามหวาน หมดแล้ว มีแค่นี้ของกิน เอาไข่ให้แน่ถุงหนึ่ง อันนี้จะเป็นไข่ลูก
ไข่ขาว ไข่ขาว
ไข่ขาวบ่ เออ ลืมว่าไข่ขาว ถุงละ 20 บาท Thank you. ปกติมีเบิดซุอย่างแหละ อันนี้มันเพิ่นขายใกล้สิเบิดแล้วเนาะ ยังเหลือบ่หลาย ของกินก็เลยมีแค่นี้ พี่น้องจ๋า ได้มาเฮานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี รอถ่าฝนอยู่ ฝนสิตกก็บ่ตก ฮ้อนอ้าว